ข้อต่อไปครับ ข้อนี้เขาบอกว่าข้อความใดถูก กอไก่ครับ การเคลื่อนที่แบบราวเนี่ย หมายถึงการเคลื่อนที่ของโมเลกุลอย่างไร้ระเบียบ คือมีการเปลี่ยนแปลงทิศทางตลอดเวลา ขอไข่ครับ การชนของโมเลกุลของแก๊สเนี่ย เป็นการชนแบบไม่ยืดหยุ่น คอควายครับ แก๊สประกอบด้วยอนุภาคเล็กๆจำนวนมาก โดยปริมาตรของโมเลกุลมีค่าน้อยมาก เมื่อเทียบกับปริมาตรแก๊สทั้งหมด งองูครับ การเปลี่ยนแปลงทิศทางการเคลื่อนที่ของโมเลกุลเกิดจากการชนกันเองระหว่างโมเลกุลของแก๊สหรือชนกับภาชนะเท่านั้น มาดูกอไก่กันครับ กอไก่เขาบอกว่าการเคลื่อนที่แบบบาวเนี่ยเป็นการเคลื่อนที่ของโมเลกุลอย่างไร้ระเบียบ คือมีการเปลี่ยนแปลงทิศทางตลอดเวลา ข้อนี้ก็ถูกต้องใช่ไหม เพราะเป็นการเคลื่อนที่แบบอิสระ การเปลี่ยนแปลงทิศทางมาจากการชนกันระหว่างโมเลกุลต่อโมเลกุลหรือโมเลกุลกับภาชนะเท่านั้น ข้อขอไข่ครับ ดังนั้นข้อนี้กอไก่ถูกนะ ขอไข่ การชนกันของโมเลกุลของแก๊สเนี่ยเป็นการชนแบบไม่ยืดหยุ่น ข้อนี้ผิดเลยใช่ป่ะ เพราะคำว่าไม่ การชนกันของแก๊สเนี่ยต้องเป็นการชนกันแบบยืดหยุ่นใช่ไหมครับ อ่า ถ้าไม่ยืดหยุ่นเกิดอะไรขึ้นครับ ไม่ยืดหยุ่นพลังงานจลน์ลดลงใช่ไหมครับ ถ้าพลังงานจลน์ลดลง ความเร็วก็ต้องลดลงใช่ไหมครับ ถ้าความเร็วลดลงเกิดอะไรขึ้น ถ้าไม่มีความเร็ว ความเร็วเป็นศูนย์ ความดันก็เป็นศูนย์ ซึ่งทำมัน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 ต้องไม่ใช่ศูนย์ใช่ไหมครับ ดังนั้นการชนของเป็นการชนแบบไม่ยืดหยุ่นข้อนี้ก็ผิดใช่ป่ะ อ่ะ คอควายครับ แก๊สประกอบด้วยอนุภาคเล็กๆจำนวนมาก โดยโดยปริมาตรของโมเลกุลมีค่าน้อยมากเมื่อเทียบกับปริมาตรแก๊สทั้งหมด อ่ะ ข้อนี้ก็ ข้อนี้ก็ต้อง อ่ะอาจจะดูเหมือนผิดแต่ข้อนี้ถูก เพราะว่าการเคลื่อนที่แบบบาวครับ เขาบอกอะไร เขาบอกว่าปริมาตรของแก๊สเนี่ยเล็กประกอบด้วยอนุภาคที่เล็กมากเมื่อเทียบกับปริมาตรของภาชนะใช่ป่ะ แต่พอดีว่าแก๊สปริมาตรของแก๊สทั้งหมดมันเท่ากับปริมาตร ภาชนะพอดีอ่ะ ดังนั้นข้อคอควายก็ถูกต้อง อ่ะต่อเลยครับ ข้ององู การเปลี่ยนแปลงทิศการเคลื่อนที่ของโมเลกุลเกิดจากการชนกันเองระหว่างโมเลกุลของแก๊ส หรือการชนกับภาชนะเท่านั้น ข้ององูก็ถูกต้อง เช่นกัน ก็เป็นเหตุผลของข้อกอไก่ใช่ไหมครับ งองูคือการเคลื่อนที่ของโมเลกุลเปลี่ยนทิศทาง ด้วยการชนระหว่างโมเลกุลของแก๊สหรือชนกับภาชนะเท่านั้น ไม่เกิดจากการดึงดูดระหว่างมวลหรือการดึงดูดระหว่างประจุ โอเคนะ ครับ ข้อนี้ ก็เฉลยข้อความใดถูกต้องก็ต้องเป็น กอไก่ คอควายและงองูที่ถูกต้อง ส่วนขอไข่เป็นข้อที่ผิด เพราะคำว่า ไม่ยืดหยุ่น โอเค